สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ก็ออกมานะครับ ออกมาไปใส่ปูนพะนะ นะครับ ไปใส่เหล็กว่าท่านหรอก ผมจะเอาถือเอาหรือเอาไว้นี่วะ ถือเอาแล้วเนาะ นี่ครับ ตรงนี้ติดตลอดนะครับท่านผู้ชมตรงแยกลำลูกกาเนี่ย มาดูว่าผมจะไปยังไงนะครับ เดี๋ยว ขอดูควันใจก่อน อ่าไม่มี นะครับ มาดูว่าผมจะไปยังไงมันถึงจะไม่ติด แซงก่อนเหรอครับ นี่ครับถ้าคนเขาอ่าหูจักเส้นทางนี่เขาเจ้าสิ เฮ็ดคือผมนี่แหละ นะครับบางคนไปเลนสี่เลยนะครับ ผมก็จะอยู่เลนสองนะครับ เดี๋ยวดูไปจะดูไปยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ หลีกเลี่ยงแยก ลำลูกกา นะครับรถบรรทุกหนักเราแต่อย่าดราม่านะครับ <laughs> อย่าว่าหลานะครับมันเป็น อ่า ที่จริงก็เรียนใช่มันก็เรียนได้อยู่แล้วครับแต่ว่าก็ เอาเองเลย มันรถไงเนาะไอ้ไฟเบรกจึกจักจึกจักมันก็บ่คือนะพี่น้องห้าไปตำดากตำไทยกัน นะครับนี่เห็นไหมแต่ข้าเจ้ายังออกมานะครับ ผมจะเว้นระยะห่างไว้นะครับเนี่ยพอไปใกล้นะครับผู้ใดแทรกก็แทรกเลยผมก็จะเว้นไว้คือเก่าล่ะ เพราะว่าอย่างว่าที่รถก็เจ้าเลิกงานนะครับเวลานี้ก็เจ้าเลิกงานพอดีก็เจ้าสิมา มามาลงลำลูกกานี่หลายนะครับรถนะ ผมก็จะไปแบบนี้แหละครับ เพราะเรารถเบานะครับ ถ้าเขาอยู่เลนนั่นนะครับรถหนักก็เจ้าสิเข้าตาซัง นะครับ เขาก็สิไปต่อด่าก็เจ้ากับก็เจ้าเข้าตาซังมันก็ มันกับบ่แม่นนะครับเพราะว่าเขารถเขารถเบานะครับผมบ่แม่นรถหนักนะครับ ผมรถเบานะครับต้องบอกไว้ก่อน วันนี้ตอนออกจากตาซังนะครับเขารถเบาเขาไปไปต่อออกจากหัน ที่จริงมันก็ผิดแหละครับผิดแบบเนี้ยมันมันก็ผิดแหละเขาก็ให้แลเลนไส้แหละครับต้องบอกก่อนนะครับ เป็นวิธีที่ผิดนะครับ แต่ว่าก็ เขาใส่กับชีวิตจริงนะครับ บ่ได้มาปรับปรุงแต่ง นะครับ ไม่ได้ปรับปรุงแต่งครับใช้กับชีวิตจริงนะครับ นี่ เราจะไปเลนสามเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตาซังอยู่ซ้ายมือผมนะครับ ผมก็จะอยู่ที่เลนสามนะครับทีนี้ อยู่เลนสามครับเทคนิคเทคนิคของใครของมันครับ พอว่ากันครับบางคนก็เจ้าว่า แลนไส้ก็มีนะครับบ่แม่นมีแต่ผมหรอก บางคนก็เจ้าแลนเลนขวาก็มีขวาสุดพุ่น นะครับ เออ แต่ความเร็วก็ถ้าถ้ามาอยู่เลนอย่างนี้ก็ขอขอยักแปดสิบขึ้นนะครับ ผมก็แปดสิบนะครับ ย่างไว้ที่แปดสิบเพราะว่ายังไว้ที่มันจังว่าติดกับรถอ่าเจ้าใส่ความเร็วนะ โอ้รถคันนี้มาทอไหมผมยังได้ทอเนี่ยไปใช้รถดำน้อยผม โอ้ล่ะ แฝดหกคุณตัวน่ะแฝดเจ็ดว่ะ พอไหม แต่ว่าเขาเจ้าก็สิเริ่มออกมา เริ่มมาเลนสองแล้วครับ เพราะว่าอย่างว่าที่รถที่เขาต่อท้ายลงลำลูกกานั่นน่ะ เงาว่ะครับพี่น้องถ้าเบิ่งได้อ มมันบอกคือ เงาว่ะครับ วันนี้รถออกจากตาซังรถหนักอ่ะ รถออกจากตาซังมาเนี่ยออกมามาปาดเขาอยู่เลนนี่นะครับเขาก็สิได้ ต้องต้องเบรกนะครับบ่เบรกเขาก็ปาดออกในเลนสองนะครับปาดออกก็บ่ได้นะครับเพราะว่าอย่างว่าที่ อ่ารถเลนสองกับม้าหลายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเขานี่แหละคันเลือกอยู่ได้ก็เลือกอยู่ หนึ่งสองสามนี่แหละครับแต่ว่าผมก็เลือกอยู่เลนสามนะครับ เนี่ยเห็นว่ารถเริ่ม เริ่มได้เบรกกันแล้วนะครับ รถเล็กเขาก็จะมาจากเลนสี่นะครับมาจากเลนสี่เขาก็จะปาดเข้าไปเลยจวดเข้าไปเลยนะครับแต่เบิ้งนะที่มีจากขั้นมาเห็นในเบิ้งอ่ะ เลนสี่เลนสามอ่ะ วันนี้รถรถเลนไงเขาเจ้าก็จะปาดออกมาเลนนี่นั่นเห็นไหม นะครับไม่ไหวแล้ว อ่าผมต้องมาเลนขวาสุด เห็นไหมเห็นไหมมันจะติดหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ย อ่า เห็นไหมครับเห็นไหม อ่าเห็นว่าว่ามันนี่เหลืออยู่สองเลนนี่แหละที่เลนได้อ่ะ <laughs> อืม นี่แหละครับ แต่ว่าผมปาดเส้นทึบว่างันนี่เป็นอย่างวะบุ ปุ่นอ่ะ ติดหมดเลยนะครับเนี่ย พอสุดเส้นทึบเดี๋ยวสุดเส้นทึบก่อนนะครับสุดเส้นทึบก่อน แล้วก็เข้าซ้าย นี่ครับ เข้าซ้ายเหมือนเดิม ซ้ายสุดๆซ้ายฝุดๆนี่ครับเข้าซ้ายไปเลย นะครับ เดี๋ยวหลอบกำลังมาขอหยัดแซงเลยแล้วกัน นี่แหละครับวิธีหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าพอนั้นเขาก็จะได้ไปเบรกนั่นตามกันแล้ว เขาก็สิได้ไปเบรกจึกจักจึกจักอยู่นั่น ไม่ได้ตามกันแล้วอยู่ยังสั้นนี่ ยังติดคักไปเลยถ้าเบื้องรถ นี่แหละครับผมก็ ใช้อย่างนี้แหละครับ เขาเจ้าพาเรียนอย่างนี้เนาะ แต่ว่ารู้รู้อยู่ว่าเป็นวิธีที่ผิดนะครับต้องบอกกันก่อน เป็นวิธีที่ผิดวิธีที่ถูกต้องนะครับวิธีที่ถูกต้องเห็นยังไงท่านน่ะแล้วก็วิ่งซ้ายนั่นแหละครับคุณก็ลดความเร็วลงมา อ่า วิธีที่ถูกต้องนะครับ ลดความเร็วลงมา อ่าเบรกเขาเห็นไหมเบรกเจ้ากับเบรกไปที่นะครับ แม่นบ่ถ้าโลกสวยอ่ะ <laughs> ถ้าคนโลกสวยเขาก็จะพูดอย่างนี้แหละ <laughs> นะครับ นี่ครับก็จะเข้าด่านธัญญะนะครับต่อไป ด่านธัญญะไปเอาปูนมานะพี่น้อง ไปเอาปูนปลายทางอยู่ใส่กะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ดูกัน <laughs> นี่ครับหาเงินหาเงินในใจกับเจ้าอีกก่อนใส่น้องเงินบัตร เงินหน่อยมีที่บาทเนี่ยท่านผู้ชม มีแต่แบงค์ห้าร้อยแบงค์ห้าร้อยจ่ายเลย ด่านละเจ็ดสิบบาทครับ ค่อยไปเบิกเอาคืน ขันเขาบอกกลับทางนี้เขาเรียนอ่าทางล่างคือยังผมบอกในคลิปแรกก็ได้นะครับ ว่ามันติดเวลาครับขันขันเลี่ยงได้ผมก็เลี่ยงให้อยู่นะครับค่าทางด่วนว่ามันว่าสิ ไปเบิกกระทำเถ่าแก่อย่างเดียวนะครับ ก็ขันมันเลี่ยงได้ก็เลี่ยงซอยกันซอยเพิ่นไว้น้ำเพิ่นรอดเขาก็รอดนะครับเพิ่นอยู่ได้เขาก็อยู่ได้ครับ อันเบิกเอาเบิดทุกอย่างหลายมันก็บ่นั่นนะครับ จังอะไรของแต่งจังฟืนไฟอย่างเงี้ยผมซื้อใส่ ผมก็บ่ได้เบิกนะครับ อ่าสีซื้อมาเฮ็ดล้อว่าท่านเฮ็ดอยู่ห้าร้อยพุ่นสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ซื้อซื้อเบียร์ให้อ้ายกับเจ้าที่ไปซื้ออีก ที่ไปที่ฝากเพิ่นซื้อซื้อเบียร์อีกขวดหนึ่ง ห้าร้อยสิบบาทเด้อเบียร์หกสิบบาท อืมสีสี่ร้อยห้าสิบ ว่าท่านได้เฮ็ดเดี๋ยวสร้างว่าสิเฮ็ดจระบีให้ก่อนว่าซั่น ผมเลยว่าท่านได้พ่นอยู่แล้วนะผม เอาอย่างไดพอว่าอยู่นะ เอ้ยอยากว่าท่านผู้ชม ยามเขาให้นอนบ่นอนเล่นตายแต่โทรศัพท์ ยามเรียนรถอยากนอนเอ้ย เย่ นี่ครับด่านธัญญะนะครับ เขาถือช่องบ่เนาะงามบ่เนาะ ขันงามมึงเดียวให้เบิ่งน้ำเด้อขันบ่งามบ่ให้เบิ่งน้ำดอก เขาซ้ายสุดครับ นี่ครับ ก็มาจ่ายตังค์ จ่ายตังค์ครับ แบงค์ห้าร้อยครับผม
ร้อยสี่ร้อยค่ะ
ครับ รออีกสี่ร้อย ขอบคุณครับ แก้ววะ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 แก้วแก้มวะแก้ม <laughs> นี่นะครับก็ อ่าเป็นการทำงานแบบนี้แหละครับก็คือมาลง มาลงของกลับบ้านมาลงของกลับบ้านนะครับผู้ใดเรียนในด่วนได้หลายเที่ยวก็ได้เงินนั่นแหละพี่น้องนะครับ เขา อาศัยใส่กำลังเอาครับใส่แห้งเอา นี่แหละเขา ใส่กำลังอ่ะยังเขาเอื้อน แห้งคุย <laughs> แห้งคุยสมองดี <laughs> พอต้องทำงานพอต้องใส่สมองครับใส่แห้งอย่างเดียวใส่ความอดทนครับขับรถนะครับ ขับรถใช้ความอดทนนะครับความฉลาดเฉลียวฉลาดในการ ตัดสินใจแล้วก็วางแผนงานให้ถูกต้องนะครับ จะได้เป็นการประหยัดน้ำมันพร้อมประหยัดก๊าซอย่างนี้นะครับเซฟ อะไรอะไรหลายสิ่งหลายอย่างครับเขาก็ อย่าใส่แต่กำลังเนาะใส่สมองน้ำ นะครับ มันก็สิเกิดผลดีสำหรับเขา นะครับฝากไว้ให้คิดครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับวันนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยทั้งวันเลยนะครับได้คลิปเดียวนะครับ ก็จะลงคลิปค่ำหน่อยนะครับก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ถ้าได้เรียนรถจังซี่ผมก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับบ่แม่นว่าสิไปถ่ายแต่อยู่ในหันเนาะ มันก็ บ่มีหยังให้เบิ่งหรอกพี่น้องนะครับเพื่อๆเขาเจ้าห้ามถ่ายพร้อมนะครับ อยู่ในที่ส่วนบุคคลอย่างนั้นนะครับ ก็เลยบ่กล้าถ่ายของเขาเจ้าล่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ